เจ้
มันต้องขำแน่ๆ
คุณอัฐมาค่ะ
ทำไมคะ
เจ้ว่าส่วนไหนของหน้าเจ้แบบดูมีเสน่ห์ที่สุด
ตาค่ะ ทำไม
ตาเจ้มีเสน่ห์ที่สุดเลยเหรอ สู้ไหมจ๊ะ สู้ๆนะ เจ้ เจ้
คนสวยฟิลเตอร์ไหนก็เอาอยู่
เจ้หัวเราะอะไร ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำ
แก
พายุไม่น่ารักหรือเปล่า
นางตัวดี
เจ้พูดผิดเมื่อเช้าผิดตั้งแต่เช้าเลย
ไม่นะคะก็คือเราแอมกินช้างนะคะโคชสาร
สรุปชอบกินเงาะหรือส้ม
เอ่อลำไยค่ะ
เธอไม่ให้หลงให้ได้ไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอคือฉัน
ที่รัก รอนานไหม
ที่รักโอ๊ยทำไมมาช้าขนาดนี้ดูสิพี่เจเขาเข้าใจเขาผิดหมดแล้วเนาะ